สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็น SET นะครับ วันนี้วันที่ 16 เดือนมกราคมปี 2026 นะครับ พบกับผมนะครับนิคกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับ ก็ภาพของ SET Index วันนี้ปรับเพิ่มขึ้นต่อเป็นวันที่ 3 นะครับ ก็บวกขึ้นมา 14 จุดนะปิดที่ 1,275.6 จุดนะครับ แล้วก็มูลค่าการซื้อขายเนี่ยอยู่ที่ 4.57 หมื่นล้านบาทนะฮะ Sector ที่ปรับขึ้นและหนุนดัชนีเนี่ยนำโดยกลุ่มชิ้นส่วนนะ DELTA กลุ่มโรงไฟฟ้าอย่างเช่น GULF GPSC นะครับแล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลอย่างเช่น BDMS นะกลุ่มปิโตรเคมีอย่างเช่น IVL นะฮะ ในทางตรงกันข้ามวันนี้กลุ่มที่ปรับลงและกดดัชนีเนี่ยนำโดยวัสดุก่อสร้างนะปูนใหญ่ กลุ่มท่องเที่ยวอย่างเช่นมินนะฮะ หุ้นที่เคลื่อนไหวเด่นนะคือ DELTA นะวันนี้เนี่ยบวกขึ้นมา 1.52% นะก็ปรับขึ้นตามหุ้น tech ต่างประเทศนะโดยมีกระแสบวกจาก ตัวบริษัท TSMC นะผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยซึ่งลูกค้าหลักๆคือ Nvidia แล้วก็ Apple เนี่ยรายงานกำไรไตรมาสที่ 4 นะฮะ โต 35% year on year นะครับซึ่งดีกว่าที่ตลาดคาดแถมทำสถิติสูงสุดใหม่นะครับ เรามองนะครับว่า TSMC เนี่ยมีลูกค้ารายใหญ่เช่น Nvidia กับ Apple เนี่ยนะซึ่งน่าจะเป็นตัวชี้วัดอุตสาหกรรมชิปแล้วก็ความต้องการ AI นะครับน่าทำให้ หนุน งบนะของกลุ่มชิ้นส่วนในไตรมาสที่ 4 ออกมาดีโดยเฉพาะ Delta ถัดมานะครับ BDMS บวกไป 2.16% นะครับก็เป็นหุ้น Deep Value นะครับ YTD เนี่ยลบไป 4% นะครับ เรามองว่าราคาหุ้นเนี่ยสะท้อนความกังวล ข่าวเรื่องประกันนะครับบริษัทประกันเนี่ยยุติการขายประกันแบบเหมาจ่ายนะครับแล้วก็มีโอกาสที่สถานการณ์อาจจะออกมาดีกว่าที่ตลาดเนี่ย concern เกินไปนะครับ แรงหนุนนะก็คือเรามองว่างบ quarter ที่4จะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับไตรมาสที่4ของทุกปีนะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมาย29 บาท ถัดมานะครับ GPSC บวก 6.2% GULF บวก 4.6% นะครับก็ มีจิตวิทยาบวกหนุนจาก1เลยก็คือสัญญาณการขยายตัวในภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่สูงทั้ง ภาพกำไรนะฮะ TSMC เนี่ย ปรับเพิ่มขึ้นทำ New High นะครับแล้วก็ประกาศเพิ่มงบลงทุนนะฮะแล้วก็ที่2เนี่ย Data Center นะครับ ก็แนวโน้มเนี่ยนะครับมีการเร่งขอ BOI ในไทยนะครับหนุน GULF นะครับในฐานะมีศักยภาพเป็นผู้ชนะจาก Data Center นะขยายตัวนะครับเรามองบวกต่อกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ประกอบกับทิศทางเงินบาทเนี่ยแกว่งตัวแข็งค่า แล้วก็ทิศทางราคาก๊าซเนี่ยปรับลงนะครับ Top Pick นะเรามองโรงไฟฟ้าเนี่ยเน้น GULF นะครับแล้วก็ EGCO นะ ถัดมานะครับ United Health นะครับตัว UNH19 เนี่ยบวกไป 1.9% นะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นตาม United Health Group นะครับมีการรับข่าวแนวทางด้านสาธารณสุขของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับเปลี่ยนจากการอุดหนุนประกันภัยเป็นเงินจ่ายตรงนะครับ เรามองว่าอันนี้จะบวกกับตัวหุ้น UNH นะครับเนื่องจากเป็นบริษัทผู้นำในตลาดประกันนะครับครอง Market Share อันดับ1ในสหรัฐแล้วก็บริษัทเนี่ยมีจุดเด่นที่แตกต่างจากบริษัทประกันอื่นๆนะครับอย่างตัว Data Analytics แล้วก็ AI นะครับ ซึ่งมีข้อมูลสุขภาพของประชากรประมาณ50ล้านคนนะครับผ่านทาง Optum Insight นะทำให้เรามองว่ามีโอกาสที่ลูกค้าเนี่ยนะครับน่าจะ ได้ในระยะถัดไปนะครับ เรายังคงคำแนะนำซื้อนะฮะอิงตัว Consensus เนี่ยนะครับให้ราคาพื้นฐานที่6บาท25บาทนะฮะก็มีแนวรับ5บาท20 5บาท30นะจุด cut loss ต่ำกว่า5บาท แล้วก็สุดท้ายนะครับ IVL บวกไป 2.76% นะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับจาก1นะความเชื่อมั่นตลาดนะว่าบริษัทมี ทิศทางผลประกอบการปีนี้อาจจะ turnaround นะครับแล้วก็2ใน spread มีโอกาสเด่นระยะสั้นนะก่อนช่วงตรุษจีนนะครับ ในเชิงกลยุทธ์นะเรามองบวกนะครับต่อหุ้นในกลุ่มปิโตรนะครับในเชิงพื้นฐานเราแนะนำสะสมนะปตท. GC Target Price 28 บาท IVL Target Price 24 บาทนะครับก็วันนี้เก่งหลังเกมสรุปเป็นเซตมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ